ข้อ ห้า นะครับ อินทิเกรตสองชั้น อยู่ในพื้นที่ R มีอินทิเกรนเท่ากับ สี่ ลบ x กำลังสอง dA เมื่อบริเวณ R ล้อมรอบด้วยเส้น y เท่ากับ x และ y เท่ากับ สอง x ลบ x กำลังหกนะครับ ให้มองแนวแกน y นะครับ ให้เริ่มต้นที่เส้นนี้ และจบที่เส้นนี้นะครับ มองเป็นแนวนี้ไปแนวนี้นะครับ ดังนั้นก็จะเป็นที่ สี่ ลบ x กำลังสอง ครอบด้วยตัวแปร y นะครับ dy แนวตั้งแกน y นะครับ เส้นแรกจะเจอ จะเจอ y เท่ากับ x นี่นะครับ จะเท่ากับ y เท่ากับ x และไปถึง y เท่ากับ สอง x ลบ x กำลังหกนะครับ แล้วก็จะครอบที่แกน x ต่อนะครับ ก็จะเริ่มที่ ศูนย์ ถึง สี่ นะครับ ในแนวแกน x นะครับ ศูนย์ ถึง สี่ โอเค ในแนวแกน x นะครับ แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ